กุซันก็คืองูนะพ่อไม่ออกกุซันเปิดก็คืองูเนี่ยมดดลนตอโอ้ไปหาหอมแพงกับมดลิ้นตอดอันนี้ก็ได้หองแพงโอเคก็งูหน่อยหนึ่งงี้เนาะอุ้ยได้เลี้นงู่นี่เนาะโอ้ได้ร้ายเนาะขอบเจออีกขอบเจอจอมแพงก่อนฮะเห็นเห็นเดี๋ยวนี้ดูเห็นเดี๋ยวนี้ดูไม่เวแล้ว จะแร่งเขาแพงไปเสียจะไม่เห็นแล้วนะแต่แต่เช้านี้เนาะจะนัดผพากันไปนำหาเราได้หนินี้สิถามเกาจ,จุดจอนเหมือนกันจอนเขาแพงเด้กม,มีเห็นนะกูดีอือเด็กไม่ได้ลิ้นนำลาบเพราเช้านี้ไม่เห็นออาเราไปเสวะไปไปนำหาเราได้ออาเราสิไปเสวะไ,ไ,ไปไปหาเอิญหาไปไป นั่นๆไปเอินเสริมอนงแล้วมแพงมีนี้เอินเสือมมอนึงเอินสือมอนนี่มแพงยูไซอ้ะยูเขาว่าเอินเสือมอนกสิได้ยินกันนะเขาอแพงเอ้ยมแพงเอ้ยจะยู่ซมอแพงเอเลยมอนึมีน้ำมันสิไดงยินอยู่บ่ทองนะหอทองกน

จากเราสิไปทางเล,เลยเยไปไปนำฮะแถวป่าแถวนะพุตตี้โู้ค้างเขาใก้ไปทาแถวเกาไกล่แถวอ่างแถวนั้นมึงเท่าเราลี่ก็เป็นได้เอ๊มีเห็นหอมแผงเลยพ้อเอาไม่ออกสบายดีมือทุกคนทุกท่านเนาะที่เ้ามาครับสมบึงวันนี้สิพาไปหาหอมแผงเนาเพราะว่ามีเห็นเราแต่เศ้านี่เนาะจากเราไปเสร็จแหละเมื่อแต่นำหาเลยก็เลยว่ามาอัดชิปเอบเบิงบ้งมาเนี่ยนี่เห็นแล้ว เแต่เราสีหายตัวเสือแล้วพอมไม่ออกแต่ก้าวเราไปฮันมานี่เราก็บ,บ่อนะแต่ว่านี่มีเห็นเราเบิ้งลุ้นเดี่อ่างฮะเนีย้ยไปซองเบิ้งอยู่อ่างนี่เอินเสืออ่างไม่ได้บ่เมันยังใ,ใหญ่เนาะแต่จังได้ยินนี่เห็นเห <c oughs> ็นเจ้าแมววงแผนไปอยู่นี่ไปเสือมาขดน้อยนะพอมไม่ออกแล้ว,ลวน้อยแลลี่ฮันลี่นี่คือไมีเห็นแน่น เห็นนะเ <Okay. S 1> อาไปจะวะไปย่างเขาไปแถวป้าไหมเออย่างเขาไปแถวป้าบ้างทั้งไม่ได้ข่อบทั้งไม่ได้แลงเลยค่ะโจจอนเลยค่ะโจบางนี่พากัน <Okay. S 1> เห็นบ่อหาปืนฮะดู หาหอมแผงกันเนาะพอม่นอ่ะภูแถวแคมโฮ้ผอภูเราซิอยู่แถวเลยแท้นี่เบิ่งดู้อยู่ในโกน่ะรแล้งเอินหาเม็ดแถวน่ะเอ้าไปืีอว่ามีเห็นนึกมว้งอ้อตามหาเนาะแต่ซิอยู่ทางเล่ทางข้างภูดิ้ภูภู

มีเห็นไหมเราไปไปทางเลยน้องเลาะลงทางลุ่มดูไปไปเลาะไป,ไปทางลุ่มไปมีเห็นบ่เราไป,ไปยังไปเลยยังไปเลย,ยเลยไอ้ภูเล่นะเห็นบ่ฮะถามหมูด,ดูฮะเห็นหอมแพงบ่เล<อ>่น<อ>ปุ๊ปบเลยมาเลย มีเห็นบ่กว่าปบเลยรีดเสียว่ะเล่งได้แบบนี้หมูเนาะเอาคอแผงเห็นหมูไปไปทางเรือวะใครว่ามีเห็นแถวป่านี่ก็ไปกุตีผู้สินหมดแล้วสีมณ์น่าไปฮันหูคนว่ เห็นว่ากะได้น่าจอนฮะพี่ลึกกูดอกกับไปมนต์น้ำหูนงาไงไปางเดียววะเงิดน่าจะจอนเนาะเงิดเลยจอจอ่หูจักเลยว่าเราไปางเดียวเอิอหาดูแถวป่านะเอินดังๆนี่เราสีดิยงินอยู่บ่ ơn hai theo hôi nè tròn hôm Phang đi chơi hôm Ngu Ngu ngô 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 đi ngô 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 กุ้สั Mark, day, ้นก็คืองูนะพ่อม่ออกกุ้สั้นเปืดก็คืองูใหญ่กุ้สั้นแก่ก็คืองูน้อยจะแรงว้าวได้นี่จะบ้างไม่ได้ว้าวเนาะฮัมเพงอยู่เสือเบิ้งดูไม่แม่นเราลงลิ้นน้ำบอฮัมเพลงไปเสือบอฮัมพงฮัมเพงอ้าวคือมีเห็นแบบไปไปรอูไปให้อะไรกูไปทำไม่ออกนะไป จนเป็นเพื่อนะนะฮึมดลินตอด,ตอดโอ้ไปหาหอ,แอมแพงกับหมดลินตอดอันนี้ก็ได้หอมแพงหอมแพงอยู่ซื้อหอมแพงไปอีซื้อปะอมีแม่นเรามีแม่นเราให้บ่หึมีแม่นสิเจ้าให้แล้วนะอ่าแตนสิเจ้าอยู่ข้างท่านนะได้มีเห็นแล้วบ,บ่ ่้างถ่ายก็ไม่เห็นเราไปเื่อสิบกเดียวก็ไม่ได้ลิ้นลำลานะมือเช้านี่มีลิน้นเราไปเสวะตายไปนีู่กเขาเห่เลยตายโล้ถือจะไปหาเด้อหามันเห็นโล้วมันไปเสวะเราสีมาบ่องหอดี่นอง หอ <c oughs> แพงฮู้หาเดี๋ยวก็มีเห็นเนาะจูวมาสอดข้างพี่เป็นอย่างมีเห็นเอาคันแม่เรามานี่แม่เราทำฮะจู่หอมแพงจิตใจชิว่านะเล้อวะนี่ฮะหา,ามันเห็นได้มีเห็นกับโทรบ่แม่เราเนะาะไอ้ไปเสียว

vậy xưa quá nhìn là tay mày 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 Mấy mày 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 Mấy mày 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 มันมีบ่แมงแขดยามเนี่ยเบอร์มันอ่อนเนาะไก่ีกตัวเห็นบอดดิวเห็นนะไปอีกซีดีหนอโมอโม่พี่มอมมอมมอมาพี่แน่มาพี่มาพี่มาพี่ก่อนเขาหนึ่งสี่ถามเขาเนาะว่าเอามาโหดมาโหดเฮ้ เอาโมดมากินก่อนเนลอพานตาเขากินมดไปไนไปไหนมอมมอมหามเห็นว่าบเรากินนะมาพี่มาพี่สีทามเลยฮะพเลนนั่นนะจับลูกหาเด็กน้อยน่ะนะจับน่ะแม่คนอยู่เซาน่ บ่มีเห็นหองแพงบอหองแพงไปเสอือเห็นนะเจ้าหงแพงฮะมีหูอ๋อยะว่าลิ้นลำเราไม่แม่นนะถามคนดูหล่งเสือมโหดเมื่อกี้รึเสือบังมีเห็นนะแล้วเนเานนเมะมีเห็นแล้วน,น,นะมันมีผ่านบปก่นอนเอามโหดนี่ bố hương chưa hôm hẹn không hẹn hôm hẹn chưa hôm ừ. hôm hẹn chưa hết chưa không? chưa không chưa hết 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 chưa tên chưa bằng chưa hết chưa hết cứ kín chưa hết chưa kín chưa <laughs> ว้าวเนื้ออื่นมีเป็นหาดเลยได้วันนี้เป็นโทษรถดุเขาเหี้ยเนาไปม่วไปนำหาร่วกันไปม่วงไปมไปไปไปนำหาให้มันเห็นนเออหามีเห็นนี่นะมีเห็นเลยมีเห็นตั้งแต่เศร้าวันนี้ผู้

มีเห็นเราเลยมีเห็นบ่อบุกบิ๊กฮะมีเห็นบ่อจงแผลงไงแม่นเพื่ออยู่ทงน่ะเบิ้งเอาเบิ้งดูเบิ้งเนี้ยแม่นเพื่อเนี่ยขี้ตาขี้กับป้อมนะเบิ้กันนลายนะเส้าเบิ้งเนี้ยเบิ้งเนี้ยเป็นอะไรขี้ปอมอืมยิงเอาวะเนี้ยกระป๋องเราเอาไปดิเขาให้เรื่องปล่อยมันเขาอือกระป๋องกล้ากับมีบอกกัดบ่ซื้อตัวนะกานกาน มีแมนกัดมันมีครบสินี่ครบมาแล้วเอาแล้วอันนี้ขี่กระป๋อมจักโตกลบาเนี่จักโตอยู่นี่น้ำยิงไปเรื่อยๆนี่โอ้มันชี่ฮักแข้งเลยโอ้มันจะแตกุ่นมืดเลยมันชี่ฮักแข้งอันนี้ได้ไม่ได้เพลื่อโบโอ้ไปของเขาซื่อ ยิงแม่นเนาะบ่ามายิงเริ่มกับปอมยิงไปไกลตั้งไม่เลยมีเธอไปซื้อมานบอกกับป๋อมเลยเอามีบ่มาไว้อยู่นั่นก็คือมีเอาเพื่อกินมามากินมากินแมนเพื่อคล้องหน้างินเมดกินแม่มาไว้เนี่ มดแรกอยู่ไหนฮะมดแรกเป็นพุ่มน้อยๆก็เป็นหมานเนาวไล่ไล่อะอยู่อเ,เอากินเป็นนะโตกะมาเอากินน้ำมาก,นนำออกินน้ำกินน้ำกันเอาเนีย่ยเอาจับเอาเออ,อกินเป็นเลยมอนี่เ,นเทศแถวพังด้วยฮะฮ่องเพลงฮ่องเพลงเพลงนึงฮะเพลงเพื่อกระไดบิ๊ก Big không Big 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 thế

สุดยอดเลยบิ๊กนี่ของเพลงน้อยเดียวต้องกิกนขนมเซิรหมือนหรอ,องเห็นของเท้าเหมือนหรอผู้คือว่ามีลุบเนาะบิ Big, ๊กเนาะมีลุบเซิบิ๊กนี่เป็นบลอก,กวาดขี้นเนื้อบิ๊กฮะนี่แหละกวดาดแทนนี่แหละนี่เก็บถุงหยางอะไรนั่นเด็กขาวๆนะผู้นขาวๆผู้ไปดูนะอย่าไปซนมึนเขานะมาเด้อมาเด้อ เอ, ane, เอ ane, นินเขาเนี่ยเอินเขนาเนี่ยบิ๊กชนมู่มาเนี่ยฮะชนเขาเนี่ยมากวาดขี้เงี้ยวมาหนิมากวาดขี้เงี้ยกี่ขนมมาหน่เออเอินบอกนะเขาเนี่ยเราไม่จะแจ้งหมดเลยนะพ่อไม่ออกเราไม่จะแจ้งหมดเลยพ่แพงบลี่เสือพ่อแพงพ่แพงเอ้ย หอมแพงอยู่สอแม่เราขึ้นกุ้งไม่ไหนบ่หอมแพงหอมแพงหอมแพงอ้าวหอมแพงยู่สิว่แม่เราอยู่นี่ไมีจังเนาะนานี่ได็ยินเสียงเราแววๆแถวนี้นะบ่น้านี่เสียงเราอยู่นี่นะบ่อน้านี่นะเห็นอยู่นี่นี่นะเด็กินเสียงอยู่นี่นะ บอ้อนี่เชงเราอยู่นี่ฮะแม่เสือเอ้าแล้วไปลีอยู่หันนะเอ้าจะไปเห็นยังไงหนมานมอีเม้นี้เอาแพงเนี่ยคีรอนเขงแพงอยู่นี่เลยอย่างนี้เชงฮะเอ้าวันนี้วันนี้เขานำมา,าเจ้าได้หน่นะเออจะไปลีอยู่เสือฮะไปเถื่นเนี่ย เอาโดนหนำหาเจ้าอ๋อจะเห็ดเะไรก็เห็ดบางนี้นี่จุแรงเอิญเสือมนอนมนัหนหนึ่งเลยอ้าตายเจ้าหนนนอไปเสือก็มีโบวันนี้เขาเป็นโฮงงนี่นี่เขาหนำหาจะจอนยังไม่มาใช่เหมเห็นยุปันหนำหาเจ้ามัมีเห็นเราเห็นยุปอะคีรุทีบอะวันนี้มันมีเห็นเลยเห็นโตแล้ววันนี้ เขาว่าเจ้าใบอีสเดอเขาว่าเจ้าเห้เขาสีไล่สดหาไอ้ว่าห้องแพงไปเสิรว่ะอ๋อแต่มาเจ้ามาลินอยู่นี่นะเบังแน่นี่เขาโมงก็นำมาตื้เธอพืชอยู่เอาแล้วนำมาเจ้าเขานำเขามเอยเขาปาแล่ปาอิดเขาแลยโอ้แล้วไปลีเจ้าขอโทษเขาไม่เดี๋เขาไปนำมาเจ้านี่ถือมังกรโทมักรทุนหนึ่โจรจับเจ้าหา เตรียมพร้อมในอาวุธเขาน่ะเออโอ้ของอออแพงนเาะลีไมอยในเรื่องเขาเป็นโฮงให้เดี๋ยวปุป๊บโอ้ยเออบอดไแม่บอดพอไม่ออกไม่นี่เห็นแล้วอันนี่บอดไห,ดไห,ดไห,ดไห่เออเห็นแล้วนี่ไปหาอะไรก็เห็นเลยของแพงตัวจริงมันบอดนี่ฮะฮะตัวจริงบอดนี่บอดไหมอ๋อไปช่วยเลย ฮะบอดแม่บอดกันเห็นแล้วอันนี้เห็นทองแพงแล้วอันนี้ปิ้นมาดีๆเอาว้าวไปนี่เห็นแล้วทองแพงอีริย์ยุ่นเปลจับบังดูมอมมีแม่นเราเห็ดลินบ้าน่ะมีแม่นของปลอมนะมอมจับบังดูผู้เมื่อไหรเขาจึงยานจะอยู่หาเขายานแน่เนี้ยนะเออตัวปอมนี่มีแม่นมีแม่นแม่นบอมบิ๊กจับบังอ้าวบิ๊กี่ยาน เราบ๊กูจานเ๋อเขายานมัน <hasta> น่ะเอ้านงมู่างเบีกูเออเลยแม่ในรีบวันนี้น่ะฮะเอาปิดคลิปเพิ่งเลยคันแมนกปิฮะปิดเอาปิดคลิปเลยจบคลิปเลยอ้ยพอนะพ่อไม่ออกเลยนี่่ยอะหมนกันเออมุนี่ลำไม่รวยเออ หอมแพงตัวจริงมันเห็นแล้วบอกพร้อมบอกพร้อมเห็นแล้วมีเห็บบอกว่านี้ฮนะ <laughs> บอกกอนสสิบอเฮีอีกวัานี้บอกมัน <laughs> ก่ <laughs> อนที่เออของแพงตัวจริงเด้อนี่เด้อลาว่าสิมีเฮี้ได้วันนี้ไดข้าลาเฮี้วันนี้มีหูจักบอนหาเลยพอม่เอาของ <laughs> แพงตัวจริง <laughs> แต่พงแนี้ผูกขนมฮาเลยเอิญบอกเขาไหมเห็นแล้ววันนี้นี่เสียงกี่หนึ่งเนี่ย เอ in right ้าเดี๋ยวไปเฉยเลยฮะเดี๋ยวห็นบ่เอินบ่ดูงหันหันเอ้เอินบ่คอนแม่เห็นแล้ววะนี่อ้าผมแพงเฮยเนาะโอ้แม่เจ้จ้สิมีเฮยบ่วันนี้ฮะมีเฮ่เนาะเจ้าเฮยวันนี้มีขบวนหาอะไไหนน้ำมอม สองโมงโมงกว่าเห็นแต่ผู้เปีว่าไม่ได้ผมมีเห็นเลยว่ะเรามานั่งอยู่นี่ว่ะมาแล้วนำหาผมมีเห็นสอ <c oughs> โมงก็ไม่เห็นว่ะ <c oughs> โอ้ยจุมพังลีว่ะหรือว่านะั่นเลยว่ะหายโตเนาะนายบิกหายโตบิกว่ะนี่มึงก็เอาได้อยู่บิก มันก็กได้อยู่ดิเอาบิ๊กมันขี้โต้เว่ามันไม่ได้นี่นนบอกเขาไหมมันแพงอยู่พี่แบบนี้เราเล็นอะไรอย่างไรบอกเราไหมแพงนน <laughs> อยู <laughs> พี่เนี่ยเ้เน่เขานนำมาจะนะ มาไปกินมาขวดอันนนะอ้อแพงนี่เอา,เอา่อนวนาเาเจ้าเขาเมืยป้าจะนแล้จุนอิดมันป้าปบุบิกีหงเต็กกูนเนาะเหมื่มยน้อวิกเนาะหนามาเฮงเห็นเลยเน๊้เน๊ยเน๊ยตะละมา้เจอห้องฮาแถวนี้ประเทศเก็บดูนะนี่ทงย่างฮะเอออะไรทงย่างฮะเออมามามาม เก็บขนมเนืองสีเฮาเอาขนมเฮากินมะเก็บพอเมื่อทงอย่างสีขาวเก็บเราเก็บเราเก็บมั่น่ะแล้วเขามาเก็บขี้เยอะ้วนอนเลยก็ต่เอาขนมเฮากินแต่ประโยชน์เนาะมามามาเก็บเมื่เลยเด้อเอาไหมเอามาอันนี้นี่กินบมาเอามาโหดไหมเซ่อไว Ô oh, chỗ không phèn màu mà này này. À, cho đáng không? Đáng. Ừ. Nằm hết trên mơ vậy giờ à. Ừ. Ủa oh, thêm vô ngao mai cái đấy. โอ้มีว um ิทย์แล้วเหรอจะมีไปทิ้มย no ู nia, ่ในป่าคูัไปทิ้มยู่ในป่าเว้ยรูบทิ้มในป่าเจ๊กเกี้ยมโมมโซลีไลายล่โมมและละมาพี่เด้อขันจะกินเด้อยังอีทางหน้าเด้อมึงยิงเป็นบ่ยิงกระป๋อมันยิงแค่กูเบิ้งยิงไปเหรอถ้ามึงยิงก็อ่ะฮะ ยิงแรงดูาใส่่เลมาใส่ก่อนดีหน่ยยาให้เขาดูคนน้องมาอย่าหนเัาิงดูมาหนึ่งมหนึ่งยิงตาวันนี่นี่งแม่มงบิก นี่แล้นะเออมันกินแน่นี่บุกบิ๊กมันห้องเพลงเขาฟังเลยเออมันแน่เขาแพงไปคนจ่ายขนมเนาะข้าเขาไปหาเพิ่นข้าตัวแท่นเราขนมมาย้ายเฮ้อ่มเลยแตยแล้วเนาะเขาจะแลงจะขมเลยเนาะแนมเบิรงที่ซื้อแล้วเนาะ ไม ja like no. <se> ่ได kind of ้ใหญ่ให้เลยนเนาะกินได้ไหมบิ๊กกินได้ไหมเออเน่กบิ๊กเนี่ยมึงอยู่ โอ้เดลายเนาะขอบเจอแม่ขอบเจอโจ้หอมแพงก่อนฮะขอบเจอเด้อวะนี่ว้าววันนี้ขอบเจอเด้อว้าวขอบเจอเด้อโจ้หอมแพงวะนี่ขอบใจเด้อขอบใจเด้อว่าดูเ้าก่อนอย่าไปเ้าก่อนนั่งเออ มันร้อนเวอร์อมันร้อนเวอร์กินน้ำเนาะมัีน้องนะบิ๊กมีน้องปะชื่อแล้วน้องฮะชื่อแล้วน้องนะอีดํนาอีดํานาเออีดําน้าคือว่าอีดํานาซะท biết gì nè, chị nè, có nâng, chị nè, ờ mà mày kín chị nè, tệ đâu, chị nè lý đấy, hơi vô lè, hả, hơi nè, hả, hơi vô lè, hơi chú bằng đi, hơi đi vào biết, áo sao, không ờ, ตกเจอมา่นอกพองไม่ออกตกเจอว่าหอมแพงเฮ่นะก็เลยว่าไปหาหน่ะเห็นแล้วพองไม่ออกเลยเิ่นมาลินยู่กุติปูซินเนาะก็เลยได้เห็นเพิ่นแล้วก็เลยว่าเอ่อเห็นเพิ่อนละกันดีมกดีเจอแล้วคิดว่าเพื่อนเฮเนาะถ้าเพื่อนเฮนี่ก็จะสีมีหูบอลนำหาเลยเนาะเพราะว่าแต่เกา่าเคยไปลินไปเนี่ยมกันเนาะพอสีหามา ถ่ายคลิปนํำผัดมีเห็นเนาะไปเซอว่ะนำหาประเด็นผมก็พบเจอพ่อไม่ออกจะบ้างสีได้จบคลิปไเปเพลงซัมน,นี่เนาะพอกันคลิปเมอร์เดอ้อพ่อไม่ออกว่าจะบ้างสีเหตุเพื่อไปน่ะเลยเนาะผมก็อบเจอท,ที่ที่ตามเบิ่งการหา,ห,าห้องหาเบิรโจ้หอมแพรนังนแหละเกิดตัวเห็นเนาะเราไม่ได้ไปทางอื่นนะพ่อไม่ออกอาเขามก็บเจออยู่ดีมีแหงทุกคนทุกท่านเดอเน้อเจริญพร